อ่ะเลยลูกร้องเพลงต่อเร็ว Happy birthday to you ตบมือน้องยาตบมือด้วย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday จ้า ค่ะลูก ได้ลูก อือฮะ แขกมาวันเกิดนายามีใครบ้างอะลูก
มีคุณครู
มีคุณครูเหรอลูก มีใครอีก มีอมอ มีน้องเหรอลูกที่มากินเค้กอะ อ่า ตัดเค้กแบ่งเลย เอาเอา Happy birthday ก่อน